สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนหุงข้าวนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะใส่น้ำอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคน เราต้องใส่น้ำสองรอบนะครับเทหนึ่งรอบนะครับแล้วใส่อีกหนึ่งรอบนะครับแล้วผมก็จะวางบนเตาแล้วนะครับนี่นะครับเป็นน้องผมนะครับ นี่เลยนะครับถ้า ทาอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็ยกไว้บนเตานะครับให้ ให้มันสุกนะครับทุกคนแล้วเราก็รอกินได้นะครับแล้วผมก็ก่อน ที่มันจะสุกนะครับผมก็พยายามจะเป่าให้ไฟ ไฟขึ้นนะครับ นี่นะครับผมก็ใช้ท่อเป่าไฟนะครับ วิถีชีวิตธรรมดาธรรมดานะครับ นี่เลยนะครับนี่น้องนะครับ นี่ผมนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ผม นี่น้องนะครับ เป็น หลานนะครับทุกคน ขออันนี้หน่อยแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเป่าอันนี้ ผมก็จะเป่าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าไฟจะ ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเขาหลบ
อืมเธอจะไปไหน
เดี๋ยวเราไปดูนู่น
อ๋อไปไปนั่งรอที่นู่นก็ได้ที่นู่นที่นู่นนู่นนู่น นู่นที่ ที่เรานอน ไปนั่งรอเลยใช่ ผมก็บอกให้น้องไปนั่งรอนะครับ แล้วผมก็จะหุงข้าวนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับไฟก็กำลังลุกไหม้อยู่นะครับ ที่เตานะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็พยายามจะเป่านะครับทุกคนเป่าให้ไฟ ขึ้นนะครับ หุงข้าวเนี่ยทำง่ายมากนะครับทุกคน มีควันเยอะนะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับทุกคน ผมก็จะใช้อันนี้พัก ผมก็จะใช้นี่พักควันนะครับ ไม่ให้ควันมาด้านผมนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ดีนะครับ ผมก็พยายามจะจะให้ไฟลุกนะครับ นี่เลยนะครับ รออีกประมาณ สี่ห้า นาทีนะครับ ข้าวถึงจะสุกนะครับทุกคน นี่นะครับน้ำเมื่อกี้นะครับ ที่เราใช้หุงข้าวนะครับ น้ำก็หนึ่งกิโลและหนึ่งกิโลกรัมนะครับ นี่นะครับ เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับทุกคน จนกว่าข้าวจะสุกนะครับ ระหว่างรอผมก็จะดื่มน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย ผมก็จะมาดื่มน้ำตาลทรายนะครับ วันนี้ทาน้ำดื่มนะครับ ใส่สองช้อนนะครับทุกคน เดี๋ยวถ้าใส่เยอะจะเป็นเบาหวานนะครับ
มึง
นี่นะครับ สองช้อนก็พอแล้วนะครับ เอาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำลงไปนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็จะเทน้ำนะครับ ให้พอประมาณนะครับ แล้วผมก็คนๆนะครับ ใช้ช้อนนะครับ นี่เลยนะครับ
ขมน้ำไหม
นี่เลยนะครับ นี่นะครับ น้ำตาลทรายเมื่อกี้ที่เราใส่ลงไปนะครับ ผมก็จะดื่มนะครับทุกคน นี่เลยนะครับ หวานมากนะครับทุกคน สดชื่นครับ แล้วเราก็ไปดูข้าวกันเลยนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่นะครับ
เขาจะไปใจว่า
เดี๋ยวเราก็จะไปเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว รอให้มันเดือดก่อนนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเทน้ำนะครับเอา นะครับ นี่เลยนะครับกำลังเดือดอยู่นะครับทุกคน นี่เลยนะครับ ผมก็ได้เทน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน แล้วผมก็จะเอาฝามาปิดนะครับ นี่เลยนะครับข้าวก็สุกแล้วนะครับ ทุกคน ข้าวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ